อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดแบ่งปันพระสมเด็จทรงสัตว์6พิมพ์หลักหลวงพ่อปานรุ่นเจ้าสัวเมืองคอนหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชหรือเราเรียกสั้นๆว่าเจ้าสัวเมืองคอนเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรายการแจกทาน เจ้าสัวเมืองคอนเป็นพิมพ์จันลอย ถ้าใครอยากได้นะครับทักมาถามได้ อันนี้จะเป็นรายการแจกศูนย์จอง เป็นพิมพ์จันลอยเหมือนกัน จะเป็นองค์ออกสีดำนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาถามได้นะครับ กล่องพักมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น แถมยกลัง ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาถามได้นะยังไม่ได้มีคนจองนะครับ อันนี้เป็น ทำเนียบ ของ เจ้าสัวเมืองคอน เป็นรายการลุ้นโชคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะลังเพื่อคละเนื้อกัน ในหนึ่งลังก็จะมีจำนวน100ลุ้นนะครับ จะมีให้เราลุ้นทั้งหมด6พิมพ์ ปลุกเสกถึง4วาระนะ วาระแรกนี่จะเป็นปลุกเสกที่วัดทุ่งนาใหม่ วาระที่2จะเป็นวัดเขาอ้อ วาระที่3จะเป็นวัดของหลวงพ่อปานวัดบางน้ำโคนะครับ แล้วก็วาระที่4เป็นวัดเสนานิมิตร อันนี้รัดหนังยางมา เป็นตะกรุดทองคำ เขาการันตีในรังเอาไว้นะครับจะมีตะกรุดทองคำ1ดอกอะการันตีในรังมีอยู่12องค์12องค์นะครับตามนี้ เป็นตะกรุดทองคำ ไม่มีการมาร์คชี้เป้านะครับ ตะกรุดทองคำ ดูรายการปกติ เหมือนกันนะครับ ตะกรุดทองคำ ไม่มีมาร์คใดๆทั้งสิ้น มีสิทธิ์ลุ้นตะกรุดทองคำนะครับ12องค์ ใน1ลังเนี่ย แล้วก็มีตะกรุดเงิน2ดอกนะครับ มีการลงรักปิดทอง เดี๋ยวเราจะเทเพื่อคละกันเลยนะครับ เป็น พระสมเด็จนะครับ ทรงสัตว์6พิมพ์ของหลวงพ่อปานวัดบางน้ำโค หลวงพ่อปานท่านก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง แล้วที่สำคัญก็คือมีมวลสารแท้ๆของหลวงพ่อปานเลยนะครับ เป็น พระพิมพ์นกปี 2460 มาอุดเป็นมวลสารสำคัญอยู่ในพระชุดนี้ ในคลิปที่เราพีมวลสารมีให้ได้ชมกันอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีพระสมเด็จกุวัดคูสลอดปี 17 เอามาเป็นมวลสารอยู่ในนี้ 6 พิมพ์ก็จะมีพิมพ์ครุฑ พิมพ์ทรงครุฑพิมพ์ทรงหนุมานพิมพ์ทรงไก่พิมพ์ทรงปลาพิมพ์ทรงนก พิมพ์ทรงเม่น ตอนนี้ถ้าใครจะเช่าแบบพระหลวงพ่อปานแท้ๆนี่แบบ ราคาเช่าหากันสูงลิ่วนะครับ เราได้ใช้รุ่นนี้ก็เหมือนได้ใช้พระของหลวงพ่อปานแหละเพราะว่ามีมวลสารสำคัญอยู่ในนี้อยู่แล้ว ทุกองค์มีบรรจุอยู่นะครับเขาจะอุดไว้อยู่ด้านบน เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะชมตัวอย่างกัน เดี๋ยวจะแกะให้ชมตัวอย่างกัน สัก3ลุ้น อันนี้เราคะ เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสนะครับ ได้ลุ้นตะกรุดทองคำตะกรุดเงินนะครับ ปิดทอง ถ้าเราดูเนี่ย มีให้เราได้ลุ้นกันเยอะนะครับ นี่เป็นธรรมเนียบ ของรายการลุ้น ปล่อยอยู่ที่ ลุ้นละ250 บาท ถ้าเอา3ลุ้นคิด500 บาทจะส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะ ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะไม่ว่าจะเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือว่าจะเป็นพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยไม่มีบวกเพิ่มนะครับจะส่งฟรี เดี๋ยวเราไปชมท้ายคลิปกัน เดี๋ยวเราจะมาชมตัวอย่างที่เราสุ่มแกะลุ้น เจ้าสัวเมืองคอนออกมานะครับ ที่กล่องจะเขียนว่าเจ้าสัวเมืองคอน หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธวัดทุ่งนาใหม่ อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช 2566 จะเป็นกล่องทึบสีดำแบบนี้ ด้านในก็จะมีพระอยู่ด้านในแบบนี้ รุ่นแรกที่เราสุ่มมาเราเจอเป็นพิมพ์ทรงนกทรงนกนี่เสริมความสำเร็จให้กับคนที่มีอาชีพทางการสื่อสาร นักพูดนักแสดงนักกฎหมายนักการทูตพ่อค้าแม่ค้าอันนี้เป็นความหมายของพิมพ์ทรงนก แกะออกมาเจอเป็นเนื้อโทนสีดำ เป็นพิมพ์ทรงนก อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังนี่จะเป็นยัน ณรือมอรือ เป็นยันประจำตัวหลวงปู่อิ่ม และจะมีเขียนว่าวัด ทุ่งนาใหม่ 2566 แล้วก็มีเลขโค้ดเป็นเลขโค้ดไทย เป็นเนื้อดินเผาแล้วแต่ว่าจะเจอแบบโทนไหน สีดำสีแดง สองสี ด้านข้าง ด้านบนนี่แหละที่เขาอุดเป็นมวลสารนะครับ ที่เป็นพระของหลวงพ่อปานแท้ๆเนี่ย พิมพ์นก ปี 2460 แล้วก็พระสมเด็จกู่วัดคูสลอดปี 17 เขาจะอุดไว้ด้านบน ด้านล่างถ้ามีพวกตะกรุดทองคำก็จะมี ฝังไว้ด้านล่างนะตะกรุดทองคำจะมี1ดอก ถ้าเป็นตะกรุดเงินจะเป็น2ดอก แต่อันนี้สุ่มมาไม่เจอนะครับไม่เจอตะกรุด บูชารุ่นละ250 บาทถ้าเอา3รุ่นคิด500 บาทจะส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทาง ไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะอยู่บนเกาะบนดอย3จังหวัดชายแดนภาคใต้พื้นที่ห่างไกลต่างๆจัดส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มเดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่2ที่แกะมารุ่นที่2ที่แกะมานี่จะเป็น พิมพ์ทรงไก่พิมพ์ทรงไก่เขาบอกว่ามีดีทางการทำมาค้าขายและเมตตามหานิยม เพราะไก่เนี่ยขยันทำมาหากินนะไก่เนี่ยขยันคุ้ยเขี่ยหากิน เขาก็เลยเปรียบว่าพิมพ์ทรงไก่เนี่ยมีดีทางการทำมาค้าขายและเมตตามหานิยม อันนี้จะเจอเป็นแบบปิดทองด้านหน้า สวยมากนะครับ ปิดทองด้านหน้าอันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังก็เจอยัน ณรือโมรือของ หลวงปู่อิ่มเหมือนกันนะครับ ได้โค้ด ด้านข้าง ด้านบนก็อุดมวลสาร ด้านบนเนี่ยเขาจะอุดทุกองค์อยู่แล้วนะครับ อันนี้ด้านล่างก็ไม่เจอตะกรุด ถ้าใครเจอตะกรุดทองคำก็จะออกสีเหลืองๆจะมีอยู่1ดอก ถ้าออกขาวๆจะเป็นตะกรุดเงินจะมี2ดอก เดี๋ยวเรามาดูลุ้นที่3ที่แกะได้ลุ้นที่3เนี่ยเจอพิมพ์ทรงครุฑทรงครุฑเนี่ยจะมีดีทางอำนาจราชศักดิ์เหมาะสำหรับข้าราชการชั้นเจ้านาย อันนี้เป็นพิมพ์ทรงครุฑ สวยมาก ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังด้านหลังก็เจอยันณรือโมรือของหลวงปู่อิ่มเหมือนกัน ทั้ง3องค์แกะมาเจอแบบนี้มันก็จะมีเลขโค้ดอยู่มุมด้านล่างขวามือ มีโค้ดนะอยู่ด้านซ้าย3องค์นี้มีโค้ดนะหมดน่าจะเหมือนกันหมดนะครับ แกะมาเจอออกโทนสีดำหมดเลยทั้ง3องค์ ด้านข้าง ด้านบนอุดมวลสาร ด้านล่าง สวยงาม ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ